สวัสดีครับ ผมนนทนนท์นะครับ Presenter Tree of Savior Neverland ประเทศไทยครับ เล่นเกมแนวไหนบ้างล่ะครับ Open World หรือมันจะเป็น MMO RPG อะไรเงี้ยครับ มันเป็นเกมที่เราใช้เวลากับมันเยอะมาก แล้วก็รู้สึกหลงไหลในแนวเกมพวกนี้จนไปถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเล่นเกมแล้วเราอยากที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่เราได้รับจากเกมต่างๆ ผ่าน live streaming ให้กับคนดูใน Twitch อะไรเงี้ย ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งครับได้เล่นเกมด้วยกันเป็นคนไทย เขาเป็นเหมือนนักศิลปะบำบัดอยู่ที่ลอนดอน ก็ได้คุยกันจนตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาเจอกันที่ไทย มันมีประสบการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันไม่ใช่แค่แบบสิ่งที่เล่นเพื่อความบันเทิงอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย เราทำหลายอย่างได้ในเกมเกมเดียว แล้วเราเข้าไปอยู่ในนั้นเข้าไป hang out กับเพื่อนๆ หรือว่าไปลง dungeon ด้วยกันอะไรเงี้ยครับเวลาได้เล่นกับเพื่อนอ่ะมันแน่นแฟ้นมากขึ้นอ่ะปวดหัววุ่นวายแน่ๆ เพราะว่า player เยอะมาก แล้วมาจากต่างถิ่น 11 พื้นที่เนี่ยผมจะดีใจทุกครั้งที่เราได้เจอคนที่เล่นเกมเก่งๆ ได้เจอเทคนิคการเล่นใหม่ๆ เราก็พร้อมมากที่จะ represent ประเทศของเราให้กับอีก 11 พื้นที่ที่เหลือนะครับ เร็วๆนี้แหละครับ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมจะเล่นแล้วก็ stream ด้วยนะครับสำหรับ Tree of Savior Neverland นะครับ ซึ่งครั้งแรกที่เราจะ stream กันก็คือใน Twitch นะครับ ทางช่องนนทนนท์ช่องของผมเองเลยนะครับ รวมไปถึงเร็วๆนี้นะครับ ด้วยการมาถึงของ TOS นะครับ TOS เดี๋ยวยังจะมีนะครับ แผนที่จะจัดอีเวนต์พบปะกับแฟนทุกคนด้วยนะครับ เพื่อขอบคุณทุกคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอเกมนี้กันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Official ของ Tree of Savior Neverland กันไว้
MMO โลกใบใหม่สุดฮิตเล่นข้ามโซนได้พร้อมกัน เปิด OBT ใน 11 พื้นที่ของเอเชีย